เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ โตโยต้า สามห่วง รถบ้านสภาพดีมากเลยครับ เครื่อง 1.4 1,600 ซีซี ครับเครื่อง 4A นะครับ 1,600 ซีซีแน่นๆ ขับดีวิ่งฉิวเกียร์ธรรมดาแน่นๆ ไม่เด้ง ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ครับ ใช้งานได้ 2 ระบบ ทั้งน้ำมันและ LPG เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง ประหยัดสุดๆไปเลยครับ ตัวสียังสวยเงางาม อาจจะมีแตกบ้างบางที่บางจุดนะครับ ตามรูปนี้เลย ภายนอกตามนี้ครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวย 25,900 บาทเท่านั้นนะครับ สุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ภายในเบาะหนังดำอย่างสวย หุ้มแผงประตูเข้าชุดด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เดิมๆ สนใจใส่ตรงเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ 25,900 บาทเท่านั้น คุ้มๆ สวัสดีครับ